อุ๊ย หลุดมือ
พี่ครับ ผมมารับออเดอร์ครับ
อ๋อ นั่งรอก่อนนะ
พี่ครับ ผมขอน้ำร้อนหน่อยได้ไหมครับ พอดีผมจะมาใส่มาม่าครับ
ได้จ้ะ มา เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนั่งรอแถวนี้ก่อนนะ
ได้ครับ
อ่ะ ได้แล้ว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวน้องนั่งรอออเดอร์สักครู่นะ
ได้เลยครับ
เออ จิน เดี๋ยวฉันจะไปดูคนทำสวนข้างนอก เธอดูร้านด้วยนะ
ออกไป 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 ลุกออกไปเดี๋ยวนี้ ใครใช้ให้แกเข้ามานั่งกินในร้าน
คือ ผมแค่เข้ามา
อะไรของแก จำใส่กะโหลกของแกไว้นะ เป็นแค่ไรเดอร์ อย่าเสอะเข้ามานั่งกินในร้าน
แต่ว่าผม
หุบปาก แกมีสิทธิ์อะไรมาเถียง เป็นแค่คนส่งอาหารนะอย่ามาทำปากดีหน่อยเลย รีบไสหัวของแกออกไปซะ
นี่คุณ ว่าผมแรงเกินไปแล้วนะครับ คนส่งอาหารแล้วมันทำไมเหรอ
ทำไมอ่ะ ก็ฉันไม่ชอบ ไม่ชอบคนส่งอาหารอ่ะ ขับรถส่งของทั้งวัน เนื้อตัวก็ดำ เหม็นก็เหม็น รีบไสหัวของแกออกไปเลยนะ ยิ่งแกอยู่ในร้านนานๆอ่ะ กลิ่นมันก็ติดร้านหมด ยี่ ออกไปเลยนะ
เดี๋ยวผมออกไปเองก็ได้ครับ คุณไม่ต้องไล่ผมขนาดนี้หรอก
เข้าใจแล้วก็รีบออกไปสิ ยี่ ไอตัวสกปรกมีแต่เชื้อโรค ฉันจะติดโรคอะไรไหมเนี่ย ฉันไล่แกออกมาข้างนอก ไม่ได้แกมานั่งตรงนี้
เฮ้ยคุณ
ไปนั่งกินกับนู่น นี่ อาหาร อุ๊ย หลุดมือ
จิน เธอทำอะไรอ่ะ
คือมันหลุดมืออะค่ะ
แล้วทำไมน้องเขาถึงได้ออกมานั่งข้างนอก
คือพี่ผู้หญิงคนนี้เขาไล่ผมมาข้างนอกครับ
หนูไม่ได้ไล่นะคะ เขาออกมาเอง
เธอไม่ได้ไล่งั้นเหรอ แล้วนี่อะไร
ยิ่งแกอยู่ในร้านนานๆอ่ะกลิ่นก็ติดร้านหมดอ่ะ อี ออกไปเลยนะ
ถ้าเธอบอกว่าเธอไม่ได้ทำ แล้วนี่มันคืออะไร ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าฉันรับพนักงานแบบเธอเข้ามาทำงานที่ร้านฉันด้วยอ่ะ ฉันก็ว่า ช่วงนี้ทำไมลูกค้าฉันไม่ค่อยมี เพราะเธอนี่เอง ฉันขอไล่เธอออก และฉันจะขอเตือนเธอไว้นะจิน ไม่ว่าเธอจะไปสมัครงานที่ไหน หรือว่าไปทำงานอะไร ก็ไม่มีใครเขาอยากรับเธอหรอก ส่วนน้อง อยากมาทำงานที่ร้านพี่ไหม
อยากครับ
งั้นพรุ่งนี้ เข้ามาเริ่มงานที่ร้านพี่ได้เลย
ครับ
คุณยุ้ยคะ หนูขอโทษนะคะ หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ อย่าไล่หนูเลยนะคะ
จิน โอกาสมีไว้ให้กับสำหรับทุกคน แต่ไม่ได้มีไว้ให้คนต่ำๆแบบเธอ เดี๋ยวพี่ไปทำอาหารมาให้ใหม่นะ น้องนั่งรอสักครู่นะ
ครับ
เข้าไปนั่งในร้านก่อน
ได้เลยครับ
ส่วนเธอ ห้ามเข้ามาในร้านฉัน
ผมตามหาคุณตั้งนาน มาอยู่กับชู้นี่เอง
หยุด นี่คือการปล้น ถ้าไม่อยากเก็บตัวไปกับกู อย่าส่งเสียงล่ะ แล้วอย่าร้องให้ใครช่วย ไป เดินไป
พี่คะ พี่อย่าทำอะไรหนูเลยนะคะ ถ้าพี่อยากได้อะไร เอาไปให้หมดเลยนะคะ หนูสัญญาว่าหนูจะไม่แจ้งความ
อย่าส่งเสียง ไป เดินไป
ผมตามหาคุณตั้งนาน มาอยู่กับชู้นี่เอง
เปล่าค่ะ แค่ เพื่อน
เพื่อนงั้นเหรอ อยู่ห่างจากแฟนกูไว้หน่อยนะ ผมบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่าห้ามคบเพื่อนผู้ชายอ่ะ มองอะไร หน้ากูเหมือนพ่อมึงอะ ส่วนคุณ มานี่เลย ไปคุยกับผมที่บ้านให้รู้เรื่องไป กูเตือนมึงแล้วนะ อย่าให้กูเห็นหน้ามึง ไป
คุณเป็นใครคะ
ยังไม่ต้องถามว่าผมเป็นใคร เรารีบไปกันเถอะตอนนี้ผมก็กลัวเหมือนคุณนั่นแหละ อย่าหันไปมอง เรารีบไปกันเถอะ
อะไรวะ
ผมว่า แถวเนี้ยจะปลอดภัยแล้วนะครับ นี่คุณไม่เป็นไรใช่ไหมครับ แล้ว บาดเจ็บหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ นี่ยังดีนะครับที่ผมมาช่วยคุณทันอ่ะ ไม่งั้นไม่รู้จะเกิดอะไรกับคุณบ้าง
นี่คือการปล้น
ฉันต้องขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะ ถ้าไม่มีคุณฉันต้องแย่มากแน่ๆเลย
ไม่เป็นไรครับ คือ คุณเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวอ่ะเขาหน้าเขาหลัง ถ้าเดินในที่แบบนั้นอ่ะมันอันตราย คนสมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจนะครับ
ค่ะคุณ ฉันไม่รู้จะตอบแทนยังไงดีที่คุณช่วยฉันวันนี้
อ๋อไม่เป็นไรเลยครับ ผมผ่านมาพอดีแล้วเห็นคุณมีอันตรายก็เข้าไปช่วยแค่นั้นเอง
ไม่ได้หรอกค่ะ แม่ฉันสอนไว้ตั้งแต่เด็กว่าถ้าใครช่วยเหลือเราเราก็ต้องตอบแทนเขาไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน
อ๋อ ครับ
เออ คุณช่วยหลับตาหน่อยได้ไหมคะฉันมีอะไรอยากจะให้ค่ะ
คุณจะให้อะไรผมครับ
เอาหน้าเดี๋ยวคุณก็รู้เองแต่ตอนนี้ คุณหลับตาก่อนนะคะ
อ๋อได้ครับ
คุณห้ามลืมตาเด็ดขาดนะคะ
ครับ ผม ลืมตาได้ยังครับ
ยังค่ะ
นานไหมครับ
ไม่นานค่ะคุณห้ามลืมตาเด็ดขาดนะคะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
นับสัก1 ถึง 10 วิคุณลืมตาได้เลยค่ะ
ได้ครับ ผมนับแล้วนะครับ
ค่ะ
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ผมลืมตาแล้วนะครับ เอ้า เอ้ยคุณ รถผม เอ้าโทรศัพท์กู อะ คุณ
ป่วยใกล้ตายแล้วยังพาเขามาอยู่ในบ้านอีก
นี่แกทำบ้าอะไรของแก
ผมต้องถามพี่มากกว่า ว่าพี่พาน้องสาวพี่เข้ามาอยู่ในห้องผมได้ยังไง แล้วถ้าผมติดเชื้อขึ้นมา พี่จะรับผิดชอบไหมอะ
แกพูดอย่างนี้ได้ไง นั่นมันน้องสาวพี่นะเว้ย น้องสาวพี่ป่วยพี่ต้องพามาดูแลที่บ้าน หรือแกมีปัญหา
ก็เออดิ ปัญหามีแน่ ผมไม่รู้แหละ พี่ต้องพาน้องสาวพี่ออกจากห้องเดี๋ยวนี้เลย ถ้าน้องสาวพี่ตายขึ้นมา ผมจะทำยังไง แล้วพี่กล้าต่อยผมเหรอ
ก็ต่อยแล้วนี่ไง ถ้าแกพูดจามาแบบนี้อีกฟันแกได้ร่วงแน่ คิดว่าตัวเองอยู่ที่ไหนอ่ะตอนนี้ นี่บ้านพี่นะเว้ย ตอนแกเรียนมหาลัยไม่มีที่อยู่ พี่ก็ให้แกอยู่ แล้วดูแลแกเป็นอย่างดี ตอนนี้แกก็มีงานประจำแล้วไม่ใช่เหรอ เงินเดือนก็มีแล้วนี่ ทำไมไม่ย้ายออกไปเช่าบ้านอยู่ข้างนอก หรือคิดว่าเป็นเจ้าของบ้าน ที่นี่บ้านพี่
นี่มันเรื่องบ้าอะไร เสียงดังเอะอะเข้าไปถึงในครัว
พี่จิน พี่เน็ตอ่ะเขาต่อยผมแล้วเขาไล่ผมออกจากบ้านอีกอ่ะ พี่ดูดิปากแตกหมดเลยอ่ะ
นี่คุณจะทำเกินไปแล้วนะ คุณเป็นพี่เขยไทม์นี่ คุณทำแบบเนี้ยมันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
เกินไปงั้นเหรอ ผมว่ามันน้อยไปด้วยซ้ำ คุณลองถามน้องชายสุดที่รักของคุณดูนะ ว่ามันทำอะไร มีสิทธิ์อะไรมันไล่น้องสาวผมออกจากบ้าน
ฉันว่าคุณคิดมากเกินไปแล้วนะ มันเรื่องแค่นี้เองอะ ไทม์มันก็แค่รักษาสิทธิ์ของตัวเอง ที่ไทม์พูดอะ มันก็ไม่ผิดหรอก น้องสาวคุณป่วยติดเชื้ออยู่อะ เกิดตายกระทันหันขึ้นมา จะทำยังไง บ้านนี้มันก็อยู่ไม่ได้อะดิ มีคนตายในบ้านนะ ใครอยู่ใครก็กลัว คุณไม่กลัวเหรอ
เฮ้ย นี่พี่ทำบ้าอะไรของพี่อ่ะ
คุณเป็นพี่สะใภ้ภาษาอะไร ตอนเราแต่งงานกัน คุณเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอ ถ้าผมรักคุณ ต้องรักคนในครอบครัวคุณด้วย แล้วครอบครัวผมล่ะ ตอนที่คุณย้ายเข้ามาอยู่บ้านผม คุณทำอะไรไม่เป็นเลย ไม่ใช่น้องสาวผมเหรอ ที่สอนคุณทำ ที่คอยอยู่เป็นเพื่อนคุณ สอนคุณทำธุรกิจ แนะนำนักธุรกิจใหญ่ๆให้คุณรู้จัก แต่ตอนนี้น้องสาวผมป่วย คุณเลยรังเกียจเนี่ยนะ
ฉันยอมรับนะ ว่าน้องสาวคุณดีกับฉันจริง แต่ตอนนี้เราแต่งงานกันแล้วอ่ะ บ้านหลังนี้เราก็ต้องอยู่กันสองคนไม่ใช่เหรอ
คุณอยากอยู่ด้วยกันสองคนนั่นเหรอ ได้ คุณก็ไล่น้องชายคุณออกจากบ้านเดี๋ยวนี้เลย
พี่เนท พี่ไล่ผมออกจากบ้านไม่ได้นะ
พี่เนท ก้อยกลับไปอยู่บ้านนอกก็ได้ ก้อยไม่อยากทำให้คนอื่นลำบากใจ
เห็นไหม น้องสาวพี่ยังเข้าใจเลย ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ย ก็ออกไปสิ
พี่ยอมรับการตัดสินใจของก้อยนะ แล้วก้อยจะกลับวันไหนอะเดี๋ยวพี่จะไปส่ง
หุบปาก ก้อย พี่ว่าก้อยเข้าไปพักข้างในก่อนดีกว่า
ค่ะพี่
ถ้าคุณกับน้องชายคุณอยากอยู่ต่อแล้วก็ ช่วยหุบปากไว้ด้วย แล้วอยู่กันอย่างสงบ แต่ถ้าอยู่ไม่ได้ ไสหัวออกไปได้เลย
นี่มันจะเกินไปแล้วนะ พี่มีสิทธิ์อะไรมาไล่ผมกับพี่สาว
สิทธิ์เจ้าของบ้านหลังนี้ไง แล้วที่สำคัญ ฉันเป็นคนออกเงินทุกบาททุกสตางค์ พี่แกไม่ได้บอกแกสินะ ว่าก่อนแต่งงานอ่ะ พี่สาวแกไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำที่ให้แกเข้ามาอยู่ในบ้าน อยู่อย่างสุขสบาย ทำตัวเป็นกาฝากแบบเนี้ย นี่แกคิดเหรอ น้ำหน้าพี่สาวแก จะสามารถสร้างทุกอย่างได้ ถ้ายังอยากอยู่ต่อ ช่วยเงียบปากไว้ด้วย
พี่จิน เอาไงดีอะ